ก่อการร้ายพร้อมกับเปิดเผยชื่อคนที่ก่อเหตุด้วยนะครับ นายกรัฐมนตรีคริสฮิปกินของนิวซีแลนด์ได้แถลงข่าว
A witness told police to
กรณีที่นายมาตูทังกี้รีดอายุ ยี่สิบสี่ ปี ก่อเหตุใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่ผู้คนบริเวณสถานที่ก่อสร้างใจกลางนครโอ๊กแลนด์ของนิวซีแลนด์ เมื่อช่วง เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้ตามเวลาในท้องถิ่น ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน รวมถึงตัวนายรีดเอง และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย สิบ คน
Report a man with a gun shooting in central Auckland at a building on Queen Street.
เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น ได้เกิดขึ้นก่อนจะถึง การ นัดเปิดสนามฟุตบอลโลกหญิง สองพันยี่สิบสาม ระหว่างชาตินิวซีแลนด์และนอร์เวย์ ซึ่งจะมีขึ้นในสนามกีฬาอีเดนพาร์คที่ตั้งอยู่ในนครโอ๊กแลนด์ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับ นายฮิปกินบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การก่อการร้าย และไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆ ต่อกำหนดการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงที่นิวซีแลนด์และออสเตรเลียเป็นเจ้าภาพ ขณะการสอบสวนเบื้องต้นพบว่า คนร้ายไม่มีเหตุจูงใจทางการเมือง หรืออุดมการณ์ใดๆในการก่อเหตุครั้งนี้ และยืนยันว่าสถานการณ์ทั้งหมดคลี่คลายลงแล้ว ไม่มีความเสี่ยงที่จะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับ ขณะที่บรรดาชาวนิวซีแลนด์และนักท่องเที่ยวหลายคน หลังจากทราบเรื่องต่างก็อย่างเดียวกัน ไม่คาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น บางคนก็บอกว่าพวกเขาอุ่นใจเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จำนวนมาก มาประจำการตามจุดต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัย แต่ก็มีบางคนที่บอกว่าเขาต้องการจะกลับไปยังที่พัก เพื่อทำให้มั่นใจว่าตัวเองจะปลอดภัย ทั้งนี้เหตุการณ์ความรุนแรงจากอาวุธปืน เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในนิวซีแลนด์ครับ ซึ่งมีการบังคับใช้กฎหมายการควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวด นับตั้งแต่เกิดเหตุกราดยิงครั้งใหญ่ที่เมืองไครสต์เชิร์ชเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สิบเอ็ด คน